สวัสดีนะครับผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็แวะมาให้หายคิดถึงกันนะครับเพราะไม่ได้ลงคลิปนานมากแล้วนะครับ ไม่ได้อัปเดตพระเครื่องสักทีนะครับ วันนี้ก็กลับมาหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับโอ้ไม่ได้ลงคลิปหลวงพ่อพัฒน์ นานมากนะครับ ช่องผม วันนี้ก็มาอัปเดตพระเครื่องนะครับที่ ยังเหลือนะครับ แล้วก็ รับเพิ่มเข้ามานะครับรับเพิ่มเข้ามาขายนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับขายดีขายดีนะครับ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมของสายหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ติดลำดับท็อปๆทุกรุ่นทุกองค์นะครับวันนี้ก็เอารุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นแรกก็ เป็นเหรียญสร้างอนามัยนะครับ เป็นรุ่นพระวาระเจตนาสร้างดีนะครับ รุ่นที่มีชื่อว่าสร้างอนามัยนะครับนี่ครับสร้างอนามัยปลอดภัยปลอดโรคนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อชนวนนะครับ ลงยา เขียวขอบเหลืองนะครับ นี่ครับลงยาจีวรด้วยนะครับผิวสวยมากนะครับ ก็เป็นรุ่นหนึ่งที่แปลกใจเหมือนกันนะครับน่าแปลกใจที่ราคาไม่แรงนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นเป็นผ้าหลักพระสวยของ พี เอส จี เอ นะครับปองสุพรรณการันตีที่ สวยมากแต่ว่าราคาเบานะครับนี่ครับ ราคาก็สู้หลายรุ่นไม่ได้แต่ก็ ผมว่าถ้าเก็บเน้นบูชานะครับเน้น เอาไว้ห้อยบูชาอะไรเงี้ยก็ตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์มากนะครับเจตนาดีครับสร้างอนามัยนะครับเป็นกองบุญครับเหรียญกลมใหญ่นะครับเป็นเหรียญกลม ผมเลี่ยมให้ทุกเหรียญนะครับสร้างอนามัยนะครับ สวยมากนะครับทีเด็ดเลยอ่าขององค์นี้ก็คือเลขโค้ดหนึ่งนะครับ นี่ครับเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งตัวเดียวนะครับโอ้โหหายากมากครับ รู้สึกอันนี้จะสร้างน้อยมากนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะหลักร้อยนะครับ นี่ครับ ตอกเลขหนึ่งด้วยเป็นเหรียญแรกนะครับของเนื้อนี้เลยนะครับสวยมากนะครับหายากผิวกำลังเริ่มขึ้นลุงเริ่มสวยเลยนะครับ นี่ครับใครสนใจก็เช่าหาได้ครับ อีกเหรียญหนึ่งนะครับของสร้างอนามัยนะครับก็เป็นชนวนลงยาส้มนะครับ อันนี้ก็เป็นยอดนิยมในสายพ่อพัดนะครับนี่ครับ เผื่อใครเล่นอยู่ก็น่าจะรู้นะว่ายาส้มนี่แพงมากแค่ไหนนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับดู ชมความสวยงามนะครับ ลงยาคุยพื้นนะครับสวยมากนะครับ นี่ครับโอ้ ก็แนะนำนะครับแนะนำอันนี้ก็เลขเบิ้ลครับเลขหกหกนะครับนี่ครับ ดูครับด้านหลังจะเป็นตาสัญลักษณ์ของ อนามัยนะครับนี่ครับเลขเบิ้ลหกหกด้วยนะครับหายากนะครับ อันนี้ก็ปล่อยเช่าบูชากันนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับพร้อมเลี่ยมนะครับพร้อมเลี่ยมกล่องครบนะครับสร้างอนามัย ไม่ต้องห่วงนะครับมีกล่องเดิมนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีนะครับกระแสตอบรับก็คือ ขายดีตลอดกาลเลยนะครับเรียกว่า ตั้งแต่เริ่มขายมาน่าจะ ตั้งแต่พระออกใหม่มานะครับเป็นรุ่นที่ขายได้เรื่อยๆนะครับเอามากี่เหรียญก็ไม่เหลือนะครับ นี่คือไตรมาสหกสามนะครับพระ ดีวาระชัดเจนนะครับ เป็นรุ่นที่จัดสร้างเพราะว่านำเงินไปช่วยโรงพยาบาลนะครับที่ จังหวัดนครสวรรค์นะครับซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับเป็นรุ่น เจตนาการจัดสร้างดีมากนะครับ ปลุกเสกสามวาระนะครับปลุกเสกสามวาระเลยเพราะว่าชื่อรุ่นไตรมาสนี้ต้องปลุกปลุกเสกสามรอบเลยนะครับ นี่ครับ ก็ ก็ออกมาปีหกสี่นะจัดสร้างปีหกสามแต่ว่าออกหกสี่นะครับเนื่องด้วยโควิดนะครับถ้าใครจำได้นะอันนี้ก็เป็นพิมพ์นั่งพานครับยอดนิยมครับเนื้อสามกษัตริย์นะครับหรือว่า สาม เค นะครับหายากมากนะครับ สร้างหลักร้อยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับ นี่ครับอันนี้ เลขหกหกด้วยนะครับอันนี้ก็เลขเบิ้ลเหมือนกันนะครับนี่ครับต่อโค้ดหกหก นี่ครับสวยมากนะครับจะไม่ค่อยเจอในตลาดนะครับไม่ค่อยมีใครเอามาปล่อยครับเนื้อนี้ แล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งของไตรมาสหกสามนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เสมาเสือคาบแก้วนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อ ทองเหลืองนะครับหน้ากากเงินลงยาจีวรนะครับ นี่ครับเนื้อทองเหลืองหน้ากากเงินนะครับ สวยมากนะครับ นี่ครับเป็นหนึ่งในพิมพ์ยอดนิยมของไตรมาสหกสามนะครับ หนึ่งในพิมพ์ยอดนิยมไตรมาสหกสามนะครับพิมพ์เสมาเสือคาบแก้วนะครับ สวยมากนะครับจมูกร้อยนะครับองค์นี้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอนะครับพิมพ์นี้ แล้วก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเนี่ยครับที่ยอดนิยมนะครับขายดิบขายดีจนเหลือแค่ เหรียญเดียวนะครับนี่คือเจริญพรกลางนะครับ เป็นรุ่นที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับ ใครที่ไม่มีเงินเก็บเจริญพรบนเจริญพรล่างก็ส่วนใหญ่ก็มาเก็บ เจริญพรกลางนี่แหละครับราคาหลักร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับหน้ากากนวะโลหะนะครับ สวยงามนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับไม่ค่อยเจอนะครับเป็นเนื้อที่หายากนะครับเนื้อนี้ นี่ครับชมด้านหลังอันนี้เลขโค้ดสามหลักด้วยครับเลขโค้ดหนึ่งห้าแปดนะครับ สวยนะครับนี่ครับจะตอกเนี่ยครับทอรอนอนะครับทองเหลืองหน้านวะนะครับ สวยนะครับพระสร้างปีหกสี่นะครับเป็นรุ่นที่เป็นวาระสร้างพระใหญ่ที่วัดห้วยด้วนนะครับนี่ครับสร้างพระประธาน เจตนาดีครับมีจุดประสงค์การสร้างนะครับน่าสะสมครับรุ่นนี้ครับ ใครชอบก็แนะนำนะครับเจริญพรกลางนะครับ รุ่นนี้มีขายง่ายนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่เหลือแค่เหรียญสุดท้ายแล้วนะครับของร้านนะครับ ก็ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยแบบโอ้โหเป็นรุ่นที่ขายหมดเร็วมากเอาลงทีกี่เหรียญก็ไม่เหลือนะครับนี่คือเสมาร้อยปีนะครับ พระดังเลยนะครับพระเป็นรุ่นที่ได้รับขนานนามว่าติดหนึ่งในห้ายอดนิยมติดท็อปของพระเครื่องหลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับ นั่นคือเสมาร้อยปีนะครับจัดสร้างในวาระที่หลวงพ่ออายุครบหนึ่งร้อยปีเต็มนะครับนี่ครับ จะเป็นจะมีแค่เสมารุ่นเดียวนะครับของร้อยปีนะครับ อันนี้เป็นพิเศษเลยนะครับเป็นเนื้อนวะโลหะ อี โอ ดี นะครับ นี่ครับ อี โอ ดี นะครับแล้วก็หน้ากากนะครับตรงองค์หลวงพ่อจะเป็นทองคำแท้นะครับ โอ้โหทองแท้เลยนะครับ สวยมากครับเป็นผิวพิเศษที่น้อยรุ่นมากที่จะทำนะครับเป็นนวะ อี โอ ดี ผิวรุ้งๆเนี่ย สวยนะครับอันนี้เลขโค้ดสองหลักเลขสิบสี่นะครับส่วนวันเกิดนะครับ โคตรสวยนะครับอันนี้เป็นหลังยันด้วยนะครับเนี่ยครับ หลังยันนะครับ หลังยันก็จะราคาแพงขยับขึ้นมามากกว่าหลังพัดยศนะครับก่อนหน้านี้ผมก็ปล่อยหน้าทองหลังพัดยศไปนะครับเอาลงแป๊บเดียวนะครับหมดเกลี้ยงเลยครับเร็วมากนะครับรุ่นนี้ ก็กระแสตอบรับ ดีมากตั้งแต่พระออกจนปัจจุบันเลยนะครับก็ คนส่วนใหญ่เข้ามาเช่าหาของหลวงพ่อพัฒน์ก็เก็บรุ่นนี้นะครับนี่ครับ สวยนะครับนี่ครับให้ภาพบรรยายนะครับสวยมาก พร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้ให้นะครับมากันผิวเสียนะครับนี่ครับเก็บไว้ได้นานนะครับผิวไม่เสียแน่นอนครับใครสนใจก็เช่าหาได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับทุกเหรียญทุกรุ่นนะครับ ตอนนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับพระนิยมมากนะครับ เนื้อบนๆสวยๆก็ยิ่งหายากขึ้นทุกวันนะครับพระหลวงพ่อพัฒน์นะครับ อ่าก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ อ่าเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับจะพยายามหาพระเครื่องมา ออกลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับอ่าครับขอบพระคุณมากครับทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบพระคุณครับ